สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะเอาล่ะคลิปนี้เป็นยังไงคะ เมื่อวานแฟนมี Charity หลากหลาย ใช่ไหมความสนุกสนาน โอ้โห ของขวัญไม่หวาดไม่ไหวถามใจเธอดูนะ ยังไงยังไงมาแชร์โมเมนต์นะ ว่าแต่ละคนประทับใจอะไรกันมาแชร์โมเมนต์กันได้เลยนะ เอก็อยากจะเล่าสู่กันฟังหน่อย เพราะว่าเอติดภารกิจด่วนมากๆจริงๆนะ เลยยังไม่ได้ไปไล่ดูว่าตกลงมันเกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันบ้างขึ้นที่น่าประทับใจแน่นอน ใช่ไหมใครประทับใจตอนไหนมาเล่าให้เอฟังบ้างสินะ มาแลกเปลี่ยนทัศนคตินะ ซึ่งกันและกันชาวด้อมม่วงนะคะ แต่สำหรับเออะเอไปเจอมา เจออะไรเอ คลิปนี้นะยังไม่ได้มาขยี้นะคะ ว่าพี่สาวจริงเขาประทับใจอะไรกับงานแฟนมี Charity LingOrm บ้างนะ มีดราม่าอะไรอีกปะเนี่ย หวังว่าไม่มีนะ นี่วันมงคลเนาะของน้องเนาะใช่ไหมวันมงคลของน้อง มงคลอะไรมงคลสมรสเอ้ยไม่ใช่นะ มงคลคืองานวันเกิดน้องของน้องๆนะ มันอยู่คือกลายเป็นเดือนพฤษภาคมกลายเป็นเดือนมงคลของด้อมม่วงไปเลยอะนะ เพราะว่าเมนตัวเองโอ้โหพฤษภาคมไล่เรียงกันมา ฉลองกันได้ทั้งเดือนเลยต่อไปนี้นะ ไหนแล้วคราวนี้เอไปส่องนะทางโซเชียลจีน เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับงานแฟนมีตหลิงออม Charity in Bangkok เนี่ยเดี๋ยวเอจะมาขยี้ให้นะ ถ้าเห็นอะไรแบบว่าน่าสนใจเดี๋ยวมาขยี้ให้นะ แต่ตอนนี้พวกท่านขยี้กันเองก่อนขยี้อะไรกันเองเอก็ขยี้นะคะเรื่องราวสนุกสนุกให้เอฟังหน่อยนะ มาเล่าให้เอฟังกันบ้าง ส่วนเอไปเจอมานะจะเป็นงานของแสนสิริอย่างที่เอบอกนะส่วนมากเอจะไปส่องโซเชียลของทางฝั่ง inter fan บ้างเมืองจีนบ้าง เพราะฉะนั้นใดๆก็คือเขาอาจจะข่าวสารช้ากว่าพวกเราคนไทยนะ คราวนี้เป็นฝ่ายที่ inter fan นะคะหรือว่าพี่สาวจีนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะข่าวสารอะไรเขาจะช้ากว่าเรา ภูมิใจไหมคนไทยรู้ก่อนใครเพื่อน คราวนี้กว่าเขาจะมาขยี้อะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องแสนสิรินะคะก็ที่พี่หลิงไปโฆษณาอะไรใดๆคือดูทางฝั่งพี่สาวจีนเขาสนใจมากในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในไทยนะมาดูกันว่าเขาเหลาพี่หลิงกับแสนสิริว่าจะได นะจ๊ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะ ขออนุญาตก่อนเลยค่ะ ใครที่ต้องการช้อปปิ้ง Shopee อยู่แล้วเนาะ ก็สามารถมาช็อปได้ที่ผ่านช่อง A เลยนะ ด้วยการใครใช้นะคะเวอร์ชันใครใช้โน้ตบุ๊กไม่ใช่เวอร์ชันใครใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ก็สามารถคลิกได้ที่มุมซ้ายล่างหน้าจอนะคะ พอมันจะมีคำว่าคลิกดูผลิตภัณฑ์นะคะก็คลิกเข้าไปเลย ส่วนใครดูเวอร์ชันมือถือค่ะ ก็สามารถคลิกได้นะคะ ที่ใต้ลิงก์ไม่ใช่ใต้ลิงก์ใต้คลิปของ A ค่ะ จะมีคำว่า more M O R E หรือว่าเพิ่มเติมคลิกเข้าไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเจอสินค้าที่ A เลือกสรรมาให้ ไม่ต้องไปสนใจอะไรแต่ก็จิ้มไปเถอะค่ะสินค้านะเลือกมาสักสินค้าหนึ่งที่ A เสนอมา ไม่ได้หมายความว่าท่านซื้อ แต่หมายความว่าท่านจิ้มสินค้าไหนก็ได้แล้วเดี๋ยวมันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นสะพานค่ะ เชื่อมไปสู่แอป Shopee หลังจากนั้นท่านก็ไปเลือกสรรหานะ สินค้าที่ท่านต้องการได้เลยในแอป Shopee นั่นเองจ้าเอาล่ะนะ มาดูกันว่าแสนสิริเขาว่ายังไงกับโฆษณาแสนสิรินะคะ ที่พี่หลิงนะ ก็โปรยออกมากี่ EP แล้วคะเนาะคนจีนชอบมากบอกเฮ้ยโฆษณานี้สวยนะคะ แล้วคอนเทนต์ก็ดีสร้างสรรค์แล้วก็ได้เห็นพี่หลิงในโหมดน่ารักน่ารักมากมายนะเขาบอกว่าโฆษณาแสนสิริอันเนี้ยทำให้เหล่าด้อมแฟนคลับ FC ที่ชอบหลิงหลิงกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งที่ได้เห็นนางเอกคนสวยของเรานะคะ ในมุมสบายๆในบ้านอะไรอย่างเงี้ย อย่าบอกนะว่าเป็นบ้านพี่หลิงจริงๆอ่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ได้หรอกนะ แค่นี้คนก็ตามติดชีวิตหลิงออมอยู่แล้ว ถ้าให้รู้ว่าที่ถ่ายโฆษณานี้เป็นบ้านของพี่หลิงจริงๆ คงแบบไม่ได้นะแค่นี้ก็โดนซาแซงโดนอะไรซะนะ จิตใจหวั่นไหวไปแล้ว <laughs> คงไม่ใช่อ่ะค่ะ คงไม่ใช่ น่าจะเป็นการแบบ setting ขึ้นมานะ พี่สาวจีนบอกว่าหลิงหลิงช่วงนี้นะคะ มีโชคทางด้านอาชีพดีมากๆ ก็คือเป็นช่วงขาขึ้นนะคะ ของหน้าที่การงานนั่นแหละนะ รู้หรือเปล่าว่าพี่หลิงอ่ะ อันนี้พี่สาวจีนเขาคุยกันเองนะ รู้หรือเปล่าว่าพี่หลิงโฆษณาครั้งเนี้ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับกิจการของอสังหาริมทรัพย์ อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย ชั้นนำของประเทศไทยนะ ก็คือไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ยังไงอ่ะไม่ใช่รองๆอ่ะเป็นอันดับต้นๆก็จริงอ่ะแสนสิริเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยในเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไว้ใจได้ใช่ไหมเขาบอกอันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ในนามของแสนสิรินะคะ บริษัทชั้นนำทางด้านอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย และควางหลิงหลิงก็ถือได้ว่าเป็นดาราคนแรกที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์นี้ก็คือแบรนด์แสนสิรินั่นเองใช่นะไม่เคยโฆษณาบ้านที่ไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะที่เอาดารามาโฆษณาจำได้ครั้งที่เอจำได้ก็คือนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวร้องไปเดี๋ยวก็จะเฮ้ยอะไรเองอย่างเงี้ยเลยเหรอ วันที่9เดือน9เร็วเข้าอย่าช้ารอรีจองแฟลตปลาทองรังสิตวันนี้จองแค่วันเดียวเฮ้ยเออะไรเอร้องอะไร หลายๆคนเอเชื่อว่ายังไม่เกิดคุ้นกันไหมโอ้โห เอก็ไม่ทันหรอกเรื่องของเรื่องเออย่ามาเอร้องได้แบบว่าคุ้นเคยมากแฟลตปลาทองค่ะตอนนั้น <laughs> ทำอะไรลงไปเนี่ยเราตื่นได้ละสติสตินะแฟลตปลาทองก็มาไม่ใช่ คือจะเอกำลังจะบอกอะไรกำลังจะบอกว่า อสังหาริมทรัพย์ไทยอ่ะเอไม่เคยเห็นว่าเขาจะต้องจ้างดาราศิลปินมาโฆษณามีไหม มีอย่างมากก็คอนโดป่ะมีป่ะคอนโดก็ไม่ค่อยเห็นนะส่วนมากคือแบรนด์อสังหาพวกนี้เขาขายได้ด้วยตัวเขาเองป่ะไม่เห็นน่ะไม่ค่อยเห็นจ้างดารามาทำเป็นพรีเซนเตอร์ทำมาเป็นโฆษณาอย่างเงี้ย แต่ครั้งเนี้ยเอว่าแสนสิริเขาเล็งเห็นอะไรเอเล็งเห็นว่า พี่หลิงอ่ะสามารถเป็นตัวดึงดูดตลาดของทาง นั่นแหละนะของทางตลาดฝั่งจีนได้ก็เลยยอมลงทุนถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะคะก็คือเอาพี่หลิงมาเป็นแบรนด์โฆษณาแล้วก็ดูสิ ชื่ออสังหาริมทรัพย์แสนสิริก็เลยได้กลับมาเป็น Talk of the Town อีกครั้งหนึ่งและทำโฆษณาออกมาคือดีมากนะ อันนี้พี่สาวจีนที่ทำสกู๊ปนี้เขาบอกว่า หลายๆท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะถึง ความดังความมี power ของแบรนด์แสนสิริในตลาดประเทศไทยก็เขาอยู่ต่างประเทศกันไงก็คงน่าจะยังไม่เข้าใจว่าแสนสิริเนี่ย คือเป็นสุดยอดของอสังหาริมทรัพย์ไทยยังไงนะนึกไม่ออกใช่ไหมแต่ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ขอให้รู้ไว้ว่าอย่านะ แบรนด์แสนสิริเนี้ย เป็นการนะเจ้าของหรือว่า CEO เนี่ยก็คือนาอดีตต้องบอกว่าอดีตเนาะอดีตนายกเศรษฐานะคะที่เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งคนก่อนของประเทศไทยนั่นเองเป็น CEO ของแสนสิริทีนี้พวกเธอรู้หรือยังว่าแบบแบรนด์เนี้ยชั้นนำขนาดไหน ก็คือจะต้องอ้างอิงนะคะเรื่องของนายกอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะดูแล้วแบบขลังประมาณนั้นน่ะเขาบอกว่าประมาณว่าทรงอานุภาพจริงๆที่ ได้เลือกพี่หลิงอะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ตัวเองนะ อันนี้เป็นแบรนด์เขาบอกว่าแบรนด์แสนสิริเนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่มาช้านานเป็นแบรนด์อสังหาริมทรัพย์ที่อยู่มาช้านานคู่ประเทศไทยเลยก็ว่าได้ นะ เขาบอก พอได้ยินข่าวว่าได้เลือกพรีเซนเตอร์มาเป็นพี่หลิงอ่ะ ก็คือถือได้ว่าเจาะกลุ่มตลาดลูกค้าชาวจีนด้วยชาวไทยด้วยนะแต่ใดๆคือน่าจะเล็งเห็นนะน่าจะเห็นตลาด ของคนที่แบบมีกำลังเปย์อะนะตรงนี้ก็เลยเลือกจ้างพี่หลิง นะเขาบอกว่าเลือกพี่หลิงมาเนี่ยไม่เสียหลายเพราะว่าคนจีนอ่ะยังพูดถึงอะไรกันนะคนไทยนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะคนไทยกับแบรนด์แสนสิริก็พอจะรู้จักกันแล้วแต่กับตลาดที่จีนเรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวอย่างสวยงามในตลาดที่จีนนะโดยการนะคะให้พี่หลิงเนี่ย มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกและก็ต้องบอกว่าคุณค่าที่เธอคู่ควรสวยมากนะคะถ่ายออกมาสวยมาก นะแล้วก็แบบในเรื่องของความงามก็ไม่มีใครที่จะมาโต้แย้งได้เลยกับพรีเซนเตอร์คนนี้นะรับรองเลยว่า จ้างหลิงหลิงมาครั้งนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวผลงานจะเป็นที่ประจักษ์เพราะเขาบอกว่าแบรนด์แสนสิริโดยเฉพาะ ตัว จะเรียกว่าคฤหาสน์เลยมะ ตัวโฆษณาที่พี่หลิงไปถ่ายทำสถานที่จริงอันนี้เรียกได้ว่า เป็นคฤหาสน์จริงๆอันโด่งดังในย่านเศรษฐีของคนไทย คือไม่มีเงินอะไปอยู่ไม่ได้อันนี้คือแบบนะ แล้วพี่สาวจีนคนนี้ก็บอกว่าถ้าเพียงแต่ฉันสามารถนะคะได้อยู่ในโครงการแสนสิริอันนี้ที่พี่หลิงโฆษณาเนี่ย ก็ไม่อาจจะจินตนาการได้เลยไม่อยากจะคิด ว่าตัวเดียนเองจะมีความสุขขนาดไหน เป็นไงคะก็คือนั่นแหละคือโซเชียลอันเนี้ยของคนจีนคนเนี้ย เอไปประมวลมาคือปกติเขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ต่างๆโดยเฉพาะในประเทศไทยในกรุงเทพอะไรใดๆต่างๆเพราะว่าคุณต้องรู้นะชาวจีนเนี่ยมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในไทยมากมายนะคะทั้งจ้างโนมินีอะไรต่างๆอ่ะ ก็ ไม่รู้สิเขาก็เล่นแร่แปรธาตุกันได้แล้วก็ คนที่ ถูกจ้างเป็นนอมินีก็ได้เงินอ่ะเนาะแต่ใดๆก็คือนั่นแหละก็เขา เงินเขาเยอะอ่ะเขาก็ต้องหาที่ลงทุนอ่ะมันก็อย่างนี้แหละมันก็อย่างนี้แหละ ก็รัฐบาลข้าราชการเขาก็รู้นะก็เขาไม่ว่าอะไรแล้วเราจะไปว่าอะไรล่ะจ๊ะก็คือเขาสนใจในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยมากๆแล้วพอพี่หลิงมาโฆษณาด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่ละจ๊ะคุณนะคะไหนมาดูหน่อย เขาบอกว่าขอแสดงความสุดท้ายแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับหลิงหลิงที่ได้รับเลือกให้เป็นนะคะพรีเซนเตอร์โฆษณาอสังหาริมทรัพย์แบรนด์ดังของประเทศไทยในครั้งนี้ วิดีโอโฆษณาสวยมากๆสวยมากๆนะก็สวยจริงๆแล้วก็เป็นคอนเทนต์ที่นะคะ เชื่อว่าไม่ ดูกันอย่างต่ำอ่ะ ไม่ได้ดูกันแค่ครั้งเดียวอะดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกเพราะว่ามันมีหลายช็อตนะคะหลายตอนที่ค่อนข้าง นะ มันสวยแล้วก็ดูแล้วแบบมีความสุข นะ มาดูคราวนี้เรามาดูคอมเมนต์จากทางพี่สาวจีนบ้างหลังจากที่ได้ดูสกู๊ปอสังหาริมทรัพย์ที่มีพี่หลิงเป็นแบรนด์นะคะวงการอสังหาริมทรัพย์นี้กันบ้าง คอมเมนต์แรกบอกว่า หาก <laughs> หรือว่าถ้า นะคะเจ้าของโครงการอสังหาริมทรัพย์นี้ฉลาด นะก็ควรจะให้บ้านฟรีๆกับพี่หลิงไปเลย เธอจะได้รู้ว่า ก็คือจะเป็นการขายเลยจะเป็นการปิดการขายปิดจ็อบเลยเพราะว่าแน่นอนคุณจะได้กลุ่มลูกค้าที่อยากจะมาเป็นเพื่อนบ้านพี่หลิง เขาบอกใจไปเลยแจกบ้านฟรีให้พี่หลิงไปเลยเดี๋ยวคุณได้ลูกค้าเดี๋ยวคุณคืนทุนนะคะด้วยการที่จะมีแต่คนอะ มาซื้อบ้านของคุณเพราะว่าอยากเป็นเพื่อนบ้านพี่หลิง แยบยลแยบยลแต่ถามว่ายังไงพี่หลิงไม่เอาด้วยหรอกไม่เอาให้บ้านมาฉันก็จะขายทิ้งและเอาเงินไปซื้ออีกที่หนึ่ง <laughs> เพราะว่าพี่หลิงนะอยู่บ้านมันก็เหมือนกับแบบคือออกข้างนอกปุ๊บอะสปอตไลท์กล้องใดๆก็คือจะจับภาพพี่หลิงทุกอิริยาบถคราวนี้อยู่บ้านก็อยากสบายๆใช่ป่ะแต่ถ้าได้เพื่อนบ้านมาเป็นแบบ แฟนคลับอะ ก็แหมแฟนคลับพี่หลิงก็ต้องอยากจะรู้ว่าพี่หลิงอยู่บ้านแต่งตัวไงอะเล่นกับเต้าหู้ชาชิวไงอะคืออยากจะรู้ไปทุกกิริยาอาการของน้องตอนอยู่บ้านรับรองค่ะอยู่ไม่สุขอยู่ไม่สุขแน่ๆ ความคิดเขาดีนะคอมเมนต์เนี้ย เนี่ยบอกว่าให้บริษัทแสนสิริก็ให้บ้านพี่หลิงฟรีๆไปเลยหลังนึงเดี๋ยวคุณจะได้คืนทุนจากเพื่อนบ้านที่คุณจะแห่กันมาเป็นสมัครเป็นเพื่อนบ้านก็คือขายบ้านได้แหละเพราะว่าอยากจะเป็นเพื่อนบ้านพี่หลิงนะเธอก็พูดง่ายเนอะอันนี้เขาบอกเธอก็พูดง่ายเนอะเธอรู้หรือป่ะ ละแวกเนี้ยราคาบ้านอะเริ่มต้นที่50ล้านบาทต่อหลัง นะถ้าปล่อยเช่าก็ตกเดือนละล้านบาทนะเธอนะแล้วก็ส่งสติกเกอร์ นั่นแหละ หัวเราะน้ำตาไหลมาเขาบอกราคาเริ่มต้นประมาณ50ล้านอยู่แถวไหนหรอคะใครรู้บ้าง แหมเอทำอย่างกับสนใจสนใจสิ ได้เป็นเพื่อนบ้านพี่หลิงนะพี่หลิงไม่อยู่หรอกเพราะพี่หลิงห่วงความเป็นส่วนตัวพี่หลิงต้องเลือกที่ไหนสักแห่งแหละแต่ไม่ใช่ที่นี่แล้วแหละ เอก็ว่างั้นแหละ เรื่องส่วนตัวครอบครัวชีวิตส่วนตัวอะไรพี่หลิงคงแบบเวลาอยู่บ้านก็คืออยากจะให้อยู่บ้านจริงๆอ่ะนะ ถัดมาบอกว่า ถ้าเจ้าของแสนสิริให้บ้านแก่พี่หลิงนะ รับรองเธอจะได้เพื่อนบ้านคนนี้แน่นอน ก็คือถ้าได้ข่าวเมื่อไหร่ว่าพี่หลิงนะ ได้บ้านจากแสนสิริในโครงการนี้นะ เขาจะซื้ออีกหลังหนึ่งแน่นอนนะ นี่คุณดูอานิสงส์เขาบอกว่า โอ๊ยพี่หลิงไม่เอาหรอก เพราะว่าพี่หลิงจะต้องรู้สึกว่าเหมือนมีหมาป่าอยู่รอบตัวเลย ใช่ คือเขาเป็นดารา เขาชอบที่สงบสงบเงียบๆ ไม่อยากเจอใครแล้วแหละเอว่า เพราะว่าเจอผู้คนมาแบบทุกวี่ทุกวันนะ ตลอดเวลาอยู่บ้านก็คืออยากจะสบายสบาย เอคาดว่านะ พี่สาวจริงคนนี้พูดถูกนะ เขาบอกว่าไม่เอาหรอก พี่หลิงจะต้องรู้สึกเหมือนมีหมาป่าอยู่รายล้อมตัว นะ แล้วนะจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีกล้องนะ มีกล้องคอยอัด คอยแบบจะคอยถ่ายพี่หลิงตลอดเวลา นะ เขาบอกว่าพี่หลิงคงจะทนไม่ได้ รวมถึงนะเต้าหู้ชาชิวคงจะแบบถ้ามาอยู่จริงๆอ่ะแล้วแบบโดนจับทุกฝีก้าวอย่างเงี้ยเต้าหู้ชาชิวยังอึดอัดเลย และพี่หลิงก็จะไม่มีความสงบสุขตลอดไปเมื่ออยู่บ้านหลังนี้ใช่ค่ะ ดารานะสิ่งที่เขาชอบแล้วก็หวงแหนที่สุดก็คือความเป็นส่วนตัวละคุณเพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกเวลาทำงานนะเขาให้ใจไปหมดแล้วกับ เหล่า FC นะคะก็ถือว่าเป็นบุคคลสาธารณะแต่ว่าเวลาอยู่บ้านอ่ะขอเป็นบุคคลส่วนตัวบ้างได้ไหมอะไรคือบุคคลส่วนตัวเองก็คือขอเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะโดยที่ไม่ต้องมากังวลนะคะว่าหรือว่าเกรงว่าจะมีใครนะมาเก็บภาพที่แบบ คือคุณดารามันก็ต้องรักษา image เนาะถ้าอยู่บ้านก็อยากจะสบายๆบางทีตื่นนอนมานะยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันก็ลงมาเล่นกับเต้าหู้ชาชิวก่อนเลยอะไรหน้าสดหน้าสดแต่ใดๆอ่ะมันไม่ใช่แค่หน้าสดคือพี่หลิงน้องออมเรื่องหน้าสดอ่ะไม่มีปัญหาหรอก นะพอพี่เขาพี่น้องคู่นี้เขา นิยมนะหน้าสดอยู่แล้วแต่ว่าแบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางทีใส่ชุดนอนลงมาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เฮ้ยชุดนอนพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คิดได้เนาะมันจะออกอีหลอบนั้นนะเขาบอกโอ้ยพี่หลิงไม่อยู่หรอกถ้าซื้อให้บ้านให้จริงๆอ่ะเพราะว่า ถ้าซื้อบ้านให้ก็คืออย่างน้อยๆนะทีมงานอสังหาริมทรัพย์เขาก็รู้ว่า เขาก็ต้องมีใช่ไหมพนักงานเขาบอกอ๋อให้บ้านพี่หลิงหลังไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วคุณเข้าใจป้าความลับมันไม่มีในโลกอ่ะเดี๋ยวมันก็จะต้องแพร่กระจายไปยังกลุ่มซาแซงกลุ่มซาแซงแค่ยื่นข้อเสนอใช่ป่ะจ่ายเงินเท่านี้ขายข้อมูลมาบ้านพี่หลิงอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้เอแค่สมมุตินะ พี่หลิงคงไปหา ที่สงบสงบอะไรอย่างเงี้ยความเป็นส่วนตัวสูงเอคาดว่า คือพวกพี่สาวจีนน่ะเขามีจิตหวังดีแหละ แต่ว่าพอคิดไปคิดมามันก็ดูท่าจะ พอปฏิบัติจริงมันไม่น่าจะโอเคอ่ะนะ ขอให้พี่หลิงหาเงินได้เยอะๆ หาเงินได้ยิ่งๆขึ้นไปเลยครับ ถ้าหาเงินเยอะนะ แล้วเราก็เลือกได้เลย เราอยากจะอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ บอก พี่หลิงเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่า พี่หลิงต้องการจะประหยัดเงินเพื่อที่จะเอาไปซื้อบ้าน ทุกสิ่งที่หลิงหลิงฝันมันเป็นจริงแล้วนะ มันเจ๋งมากอ่ะ พี่หลิงโชคดีสุดๆ อยากรู้จังเลยอ่ะ ความฝันพี่หลิงนะ ความฝันถัดไปคืออะไร คำถามดีเนาะ ใช่ ถ้าปีนี้ซื้อบ้านเสร็จ แล้วปีหน้าพี่หลิงฝันอะไรคะ เอก็ถามได้เนาะ คนเราอ่ะ โตในระดับหนึ่งแล้วนะ เราก็อยากได้บ้านได้รถอะไร พี่หลิงมีหมดแล้วนี่บ้านรถ ต่อไปก็คงครอบครัวมั้ง ไม่ใช่ เอหยอกเล่นนะ ก็พี่หลิงบอกแล้ว working woman พี่หลิงคงจะแบบตั้งหน้าตั้งตาแบบเอารากฐานให้มั่นคงทางด้านธุรกิจ เพราะว่าในวงการบันเทิงพี่หลิงก็ไม่อยากไปฝากชีวิตไว้กับวงการบันเทิงอ่ะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วพี่หลิงถือว่าดังช้า ถามว่าช้าจริงเหรอเอ คือ กลางๆน่ะ กลางๆน่ะ กลางไหม ก็ขึ้น2ปลาย3ขึ้นปลายเลข2ขึ้นเลข3มันเนาะ สำหรับเราอ่ะ คนทั่วไปวงการที่ไม่ใช่วงการบันเทิงอ่ะ เราก็ว่าก็ไม่สายเนาะ ไม่ได้ช้าเนาะ แต่ในวงการบันเทิงอ่ะ ก็ถือว่าช้านิดนึง เพราะว่าใช่ไหม อย่างน้องออมยัง23เลย หลายๆคนนะ ก็มาดังในแบบ มันมาดังมีชื่อเสียงอ่ะ ก็ตอนแบบ2กลาง อ่ะ2ต้นอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็10กว่า 10กว่า อายุ10กว่า ก็นี่แล้วเหมือนกัน ก็ถือว่าเร็วมากๆ แต่ของพี่หลิงเนาะ ก็2ปลายเลข3 ในวงการบันเทิงอ่ะ มันก็อย่างนี้ แต่จริงๆ ถ้าไปอยู่วงการบันเทิงเมืองนอก มันก็ยังธรรมดามากเลยเนาะ ก็คือโตไปอีกระดับหนึ่ง ก็จะมีบทบาท คือเรื่องของเรื่องมันอยู่ที่บทบาทซีรีส์อะ ว่าเนื้อหาคอนเทนต์มันเป็นยังไง คือถ้าคนเขียนบทดีๆอะ มันยังทำอะไรได้อีกเยอะ แต่จะว่าก็ว่าไปเนาะ ไม่ได้ ของเกาหลีใต้เขาก็ไม่ถือ คือมันต้องมีบทที่หลากหลาย แล้วมันก็จะต้อง คือมันจะต้องมีบทที่เหมาะสมอะ ที่แบบเป็นบทของคนอายุ3 เลข3ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจะให้คนเลข2มาแสดงมันก็ไม่โอไง มันก็ต้องมีบทบาทอะไรงั้น คือใดๆ คือวงการบันเทิงของไทยเราอ่ะ ก็ต้องการนะคะ เนื้อหาบทละครดีๆ นั่นแหละ ที่แบบมีทุกช่วงวัยเพื่อเอาไว้เสิร์ฟผู้ชมในทุกช่วงวัยเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่เด็กๆเด็กๆเนาะ มันก็เบื่อเหมือนกัน มันจะได้หลากหลายนะ อันนี้บอกว่าพี่หลิงของเรายอดเยี่ยมมาก ก็นั่นแหละค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆนะ ฉันหวังอะว่าพี่หลิงจะสามารถซื้อบ้านที่พี่หลิงชอบได้สักทีหนึ่งนะ พี่กวาง พี่กวางสบายดีนะครับ อันนี้ก็บอกกวางหลิงหลิงนะ แล้วก็ส่งหัวใจให้ เอาจริงๆนะ พี่หลิงบอกมาคำเดียวเลย ว่าพี่หลิงชอบ เดี๋ยวเราจะซื้อให้เอง คุณว่าเขาไม่ได้นะ อย่าไปว่าเขาแบบปากเก่ง คือจะไปดูถูกน้ำใจพี่สาวจีนไม่ได้เลยนะ พูดได้ทำถึงนะ ถ้าพี่หลิงบอกคำเดียวบอกมาเลยว่าชอบ ก็ซื้อให้ได้เลย คือตอนนี้พี่หลิงอะอยากจะขอดาว ขอพระจันทร์ ขออะไรนะ ถ้าพี่สาวจีนสอยลงมาได้สอยมาให้หมดเลยค่ะ ดวงขึ้นสักขนาดนั้นนะคุณ ขออะไรเป็นได้ ไหนมาดูซิ อันนี้บอกว่า สุดยอด สุดยอด โฆษณานี้สุดยอด บอกเยี่ยมไปเลยหลิงหลิงควง บอกหวังว่าจะมีซับเร็วๆนะ จะได้เข้าใจว่าพี่หลิงพูดอะไรในโฆษณา นะ ควางหลิงหลิง ทุกคนดีใจไปกับพี่หลิงด้วยค่ะงานนี้นะ ฉันชอบกางเกงพี่หลิงมากเลยอ่ะ กางเกงพี่หลิงเหมือนกางเกงอลาดินป่ะ <laughs> สบายเนอะ น่าจะใส่สบาย หลายคนให้ตั้งข้อสังเกตที่กางเกงพี่หลิงนะ คือพี่หลิงใส่อยู่บ้านแล้วจะเหมือนอยู่บ้านจริงๆอ่ะ คนก็เลยชักจะสงสัยว่า หรือว่านี่จะถ่ายทำจากบ้านจริงพี่หลิง แต่เอว่าไม่ใช่หรอก แหมแค่นี้นะ พี่หลิงยังแบบ ยังรู้สึกหวาดหวั่นกับซาแซงอยู่เลยอ่ะ จะมาถ่ายบ้านตัวเองคนอย่างพี่หลิง introvert เดี๋ยวปรากฏว่าออกมาใช่เลยจ้า บ้านหลังนั้นละจ้าของพี่หลิง เอ้ย ทายผิดอีกแล้วตรู อ่ะ มาดูกันเขาบอกว่า อันนี้บอกว่า ก็พี่หลิงตั้งใจไว้แล้วนี่บอกว่าปีนี้จะซื้อบ้านให้ตัวเองเป็นของขวัญน่ะ ก็ใช่เนาะ แหม FC จำแม่นนะคะว่าพี่หลิงพูดอะไรไว้ แล้วสรุปนี่ใช่บ้านเถอะป่ะ สรุปพี่หลิงซื้อบ้านยัง ใครจะรู้คะ ในขณะที่เอทำคลิปอยู่นี้ เอยังไม่ได้มีเวลาไปดูแฟนมีต charity หลิงออมเลยเนอะ เห็นบอกมีความลับอะไรกันเหรอคะ ที่จะมาเฉลยหรอ งงๆอ่ะ เฉลยในงานแฟนมีตหลิงออมนี้เลยไหม หรือว่าต้องรอแฟนมีตไหน ใครรู้บอกหน่อย เอยังไม่ได้มีเวลาไปตามเลยนะ อันนี้บอกว่า โอ๊ย อิจฉาพี่หลิง อ๋อ ไม่ใช่ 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 อิจฉาพี่หลิง เขาบอก อิจฉาโกลเด้นตัวนี้จัง โกลเด้นตัวนี้น่ารักมาก คือได้ใกล้ชิดพี่หลิงใส่หงใส่หางเล่นกับพี่หลิงอ่ะ น่ารักนะ บอก แต่ยังนะ ยังไม่มีคำพูดว่าอยากเกิดเป็นสุนัขตัวนี้ยังนะคุณ แค่บอกว่าอิจฉา <laughs> KA แค่บอกว่าอิจฉานะก็หมายถึงอย่างนั้นแล้วแหละ เอาเหรอ นะ หลายคนก็เขาบอกว่า โอ๊ย อันนี้จบด้วยอย่างนี้นะ ฟังแล้วพวกเราจะเจ็บจี๊ดหรือเปล่า โอ๊ย รีบรีบยกบ้านให้พี่หลิงไปเลย อย่าขี้งกมากนักนะ คนไทย ว่าคนไทยอย่างนี้เลยเหรอฮะเราอะไม่ได้ขี้งกแต่เราอะก็อยู่ในช่วง save mode อยู่ใช่ไหม หูยคุณตอนนี้เอาจริงๆพี่หลิงน้องออมอะ รวยแล้วนะรวยแล้วชีวิตดีดีแล้ว นะในขณะที่เราเหล่าผู้ชมคนไทยนะคะก็ต้องก้มหน้าก้มตาเงยหน้าทาฟ้าดินนะทำงานกันต่อไปจ้า นะจ๊ะทำงานกันต่อไปจ้าพี่หลิงน้องออมรวยแล้วจ้า พี่หลิงน้องออมต้องซื้อบ้านให้แฟนคลับแล้วเอ้ยไม่ได้เอ้ยไม่ใช่นะเนี่ยมาหาว่าคนไทยขี้งกซื้อบ้านให้พี่หลิงไปเลย มันไม่ได้ขี้งกแต่มันไม่มีเงินมันอยู่ในโหมด save อยู่เข้าใจไหม คนจีนจะเข้าใจหัวอกหัวจิตหัวใจคนไทยไหมเนี่ย นะ เราไม่ได้ขี้งกเพียงแต่เราอยู่ในโหมดประหยัดก็เท่านั้นเองแหมให้เราซื้อบ้านให้พี่หลิงเลยเหรอใช่ไหมเอาบ้านโมเดลไปแล้วกันบ้านขนมอะไรอย่างเงี้ยนะพี่หลิงชอบกินขนมไง แกเกี้ยวไปเรื่อยอะล่ะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะมายกว่าแบบ ทางฝั่งเมืองจีนเขาคิดยังไงกับโฆษณาแสนสิรินะว่าเอไปหามาก็น่าสนใจดีก็คือ ต่างอวยพรอยากให้พี่หลิงได้บ้านตามที่ฝันเอาไว้จริงๆบ้างก็ว่าอยากจะรอดูว่าพอได้บ้านในฝันแล้วนะความ เขาเรียกอะไรแปลนต่อไปของพี่หลิงคืออะไรคือพี่หลิงทำอะไรเขามีโกเสมอ นะให้เอมองเหรอแปลนต่อไปก็คงจะเรื่องธุรกิจอะค่ะเอาให้มันมั่นคงเลย นะเอาให้มันมั่นคงเลยความสำเร็จของธุรกิจพี่หลิงน้องออมเหรอสำหรับตัวเอเองนะสำหรับตัวเอเองเอคิดว่า สินค้าพี่หลิงน้องออมสามารถขายได้โดยที่ไม่ใช่ว่า FC ซื้อเพราะเป็นหลิงเพราะเป็นออมอะแต่มันสามารถขายได้ด้วยตัวมันเอง นะก็คือเหมือนกับว่าคนนอกด้อม ก็ชอบในสินค้านี้แล้วก็เลยมาซื้ออะเอว่านะโอ้อันนั้นจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก อันนั้นก็คือการการันตีความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่แท้จริง นะคะคือด้อมอะซื้อของพี่หลิงน้องออมอะมันชัวร์อยู่แล้วอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พี่หลิงน้องออมสามารถนะคะ run ธุรกิจ business นะขายสินค้าต่างๆได้โดยตกคนนอกด้อมได้ด้วยนะคะอย่างขนมพี่หลิงล่าสุดอะก็ได้ข่าวว่าคนนอกด้อมก็ซื้อไปทานเยอะนะ pre-order จองไว้ไปทานเยอะนะคือของกินอะขอให้บอกคือคนไทยถึงไหนถึงกันนะคะชอบลองนะแต่จะซื้อซ้ำไหมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่รสชาติฝีมืออะไรใดๆต่างๆนะในเรื่องของการซื้อซ้ำไหมแต่ว่าเรื่องลองของลองอาหารนี่คุณบอกมาเหอะคนไทยพร้อมลองอยู่แล้วได้ยินว่าขนมพี่หลิงอะมีคนนอกด้อมมาซื้อไปเยอะเหมือนกันคืออยากลองอะอะไรอะใช่ไหมอะไรอะนะคือ egg roll คืออะไรคือมันไม่ค่อยมีในไทยไม่ค่อยได้ยินก็ไหนลองเซสูตรฮ่องกงซะด้วยอะไรที่ติดนามสกุลว่านะคะ สูตรฮ่องกงเหมือนพี่หลิงอะหลิงหลิงควองสูตรฮ่องกง แสดงว่าผู้หญิงคนนี้อร่อยยัมมี่ ขอให้แค่มีคำว่าฮ่องกงอะนะ มันก็ขายได้ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ